ข้อคิดจากคนดังระดับโลกนะคะ ก็คือว่าให้เรานะคะให้มากกว่าผู้รับคาดหวังเสมอค่ะ ข้อคิดนี้นะคะครูได้มาจากคุณแลรี่เพจนะคะ ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Google นั่นเองนะคะ หมายความว่ายังไงรู้ไหมคะ หมายความว่าเวลาที่เราทำงานนะคะ เราควรจะต้องทำงานที่มันเหนือกว่าที่คนอื่นเขาคาดหวังค่ะ สมมุติว่าคุณนะคะอยากมีชีวิตที่มันไม่ธรรมดาค่ะ คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่คุณจะทำนะคะก็คือการแสดงศักยภาพ การโชว์ผลงานของคุณค่ะ ให้คนที่เขาจะได้รับชมผลงานของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าว้าว เขารู้สึกแบบประทับใจกับผลงานของคุณนะคะ และนี่นะคะครูอยากให้ทุกคนนะคะเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการทำงานนะคะ ให้เราคิดว่าการบ้านชิ้นนี้นะคะ หรือว่างานชิ้นนี้ที่หัวหน้าสั่งเนี่ยนะคะ เป็นงานสุดท้ายที่เราจะได้แสดงศักยภาพค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เราคิดว่าสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เราแสดงศักยภาพค่ะ คุณจะทำมันออกมาได้ดีที่สุดค่ะ และแน่นอนค่ะว่าผลลัพธ์ที่ดีก็ต้องตามมา โอกาสที่ดีก็จะต้องตามมาหาคุณแน่นอนค่ะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง สอง นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ